บทที่สิบสี่บทบทบทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสังเกสุวิหารติกปีวัตมิงมหามเนมหตาภิกขุสังเกนะสังเตง ปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสพเพหิวะระหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภูมิเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆสะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควตาสังเกสุวิหารติกปิโลตมิงมหามเนมหตาภิกขุสังเคนะ สังทิงปัญจมักเตหิภิกขุสัตเตหิสพเพหิวะระหันเตหิทัสสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภูมิเยนะสันนิปติตาโหติภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังฆสายันโนนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยมะอุปสังกะมิวะ ภควโตสันติเกปันติกะคาถาภาเสยมติอัตโคตาเทวตาเสยตาปีนามะพะละวะปุริโสตัมมังคิตังวะ พาหังปัสสาเลยปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอ วะเมวะสุทาวาเสตุเทวาสุอัตตละหิตาภควโตปุตระโตปตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาภวะ ภะคะภะคะวันตังอภิวาเทวาเอกมันตังอัจจังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิ มหาสมโยปาวานันมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามะอิมังธัมมะสัมมยังทักขิตาเยวะปปะราชิตาสังคันติอัตโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิ ตักละภิกขโวสมาหาจังสุจิตตังอุตุอัตตโนอุจุกะมะกังสุสารทิวะเนตานิคะเหวาอินทรายานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสีเทวาคีลังเทวาปริคังอินทขีลังโอหจามะเมจาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุสันตาสุสุนาคาติอัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสีเยเกติ พุทธังสารนังคตาเสนะคเตมิสันติอปายภูมิปหายามานุสังเตหังเทวกายังปริปูริสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภูมิเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัศนยะภิกขุสังฆสะเตปิเตภิกขเวอเหสุอติตามันตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมะเยวะเทวตา สันนิปติตาอเหสุเสยยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมะเยวะเทวตา สันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตละหิกติกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนาเมเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาสาสาธุตังมานาสีโลกะทะ ภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัยโสสงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุสกัสมิยัตถยะอัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิริตาเยสิตาสิริคันธพลังปหิตตาสมาหิตาปุตุสีหาวสาลีนาโลมาหังสาสะสัมพุโนโอทาตมะนะสาวาสุทาวิปัสสนะนะมาวิลาพินโยปัญจสเตยันวาวเนกปิลวัฏเวตโตมัจยิสตาสวเกสารเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโกเตจาปะมะกลุงสุวาพุทธศาสรนัง เตสัมปาตุละหูยานังวะมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทักสุงอสหสังอัฏฐสันตลิงสตังเอเกสหสานังอมานุสานามัทักสุงอเปเกนันตมัทักสุงทิสาสปะปุสาอาหุ ตัจจะสัมพังอภิญญายะวะวะกิวนาจักขุมาตโตมันจยิสตาสวเกสารเนละติเทวกายาภิกันตเตวิชานาถภิกโอเดโวหังกิตยิสามิติลาหิอนุปาภุพโส สัตตสหัสสาวายขาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมุทธมานาภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนัง ชะทาสาสาเหมาวตายขานานาตเวนิโยอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโนยสัสสิโนมุทธมานาภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหสายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมุทธมานาภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสสสหสายขานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมุทธมานาภิกัมมุ ภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโนยสัสสิโนมุทธมานาภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนัง ภุมพิโลราชาคหิโกเวปุสสะสะนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยขานังป ยิรูปัสสติภุมพิโลราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมัจจทิสังลาลาลัจจอัตตลัทธาลัทธโทปสาสติคันธปนังอธิปติมหาลายายสัสสิโตปุตตาปิตัสสะภาโวอิทินามะมหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมัทธมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังทักขินะจัตทิสังราชาวิรุณหูตปสาสติ ภูมิทันทานังอธิปติมหาลายายสัสสิโตปุตตปิตัสสะภาโวอิทินามา มหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมัทธมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปัจจิมจทิสังราชาวิรูโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาลายายสัสสิปุโตปุตตปิตัสสะภาโวอิทินามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมัทธมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาลายายสัสสิโตปุตตปิตัสสะภาโว อิทินามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมัทธมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังรัตรัตโถทักขิเนนะสุริวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโกทะกุเวโรอุตลังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัสสมานาอาจังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวักยานิกาสัทธามายากุเวนเกณทุวิเว เกณทุวิภูจะวิทูโตจะหาจันทโนกามเสนโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะมานาโทโอปะมัทโทจะ เทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโก อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจเตจาราชาโนคันธพาสหราชุภิ โมทนาภิกามุงพิจุนังสมิติงวนังอัตคูสาวะนาภาษานาคาในสาลาสห ตัชกากัมพะสัตตลาอาคูปยาคาสหยาติภิยามุนาลัทธลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวันโนสมาหะ มหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราชีสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิทุวิสุทธจักโขเวหายสาเตวนะมัทธปัตตาติตาสุปนาอิติเตสะนามังพระอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเคมะกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปยาหยันตะนาคาสุปนาสระนะมะกังสุพุทธังทิตาวชิระหะเถนะสมุทังอสุราสิตาภารัตโลวะสาวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนทาระกัญชามหาปินมา อสุราธานาเวคสาไปปะจิตติสุจิตติจะอปหาลาโทนมุจีสหสัตตจะปริปุตตานังสัมพีเวโลนามกาสันนังหิวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุงสมะโยธานิพันทันเตวิชูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมยะจะยะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตสัสทากายาสัพเพนานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนวัฒมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยันมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขันตานิปุรคิวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวาสะ โวเสโท สังโกปาคาปุรินทโททัสสิเตทัสสตากายาสพเพนานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุภิยุนังสมิติงวนัง อัฏฐอัฏฐคูสาภูเทวาชาลามคิสิขาลิวะอลิทกาจาโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยาลุจิลาอาคูอาคูวะสะวะเนสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานาตวานิโนอิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามาสะมานาสามนุสุตมาคีทาปทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกาอัตคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปลาคามหาปลาคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสสทากายาสพเพนานาตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวัฒนาวันโตยสัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวฆานาสาสหะโอคาตันหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัทธาหาราคาชามิสกาจายสัสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสติสัจทากายาสเพนานัตตวานิโนชิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโนวัฒมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาดุสิตายามารัตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมะนะลติโนอาคูอัฏฐาคูปะละนิมิตาทัสเสเตสัทธากายาสเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยสัสสิโนวัฒมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนานาตวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจเลทะทิสาสหะปวุฒาชาติมัคคีลังโอคะตินะนะมาสวังทะเคโมคะตะลังนาคัง จันทวะอสิตาติตังสุรันมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทมโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหลัมมะโลกานังมหาลัมมะพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพินากากโยยสัสสิโสทะเสถะอิสระอาคูปัญเจกะวะสะวัติโน เตสัจจะ มัทธะโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสัมเพอภิกันเตสินเทเทเวจลัมมะเกมะละเสนาภิกันเมปัญหาสะกหามันทิยาโอคะหันหะทะปันทะละ ปะละทะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุจจิตะโกจินังอิติตัสสะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปะนินาตะละมัทหัจฉาสมลังกิตวาหลังพินเพละวายะถาปวิทโกเมโทธนะยันโตสาวิชุโกตถาโสปัจจุวันทติสังกูโลทะอะสยังวะเส ตัจจะสัมพังอภินัญญายะวะวะขีวานะจักขุมาตโตมันจยิสตาสาวเกสารเนรติมะละเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอปามะกะลุงสุวาพุทธศาสรนังวิตะวีตะลาเคเหปะกามุงเนสังโสมังปิอิชยุงสัมเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติตหาปุเตนิตาสะ วาสกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริธิมติเตโจชลสิทธิมหิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิกาลสะสัมพันตรายนิวารณสมะกังสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวัคติงสมาหะปุริสะลักขณานุภาเวนะสินอสียานชยานุภายานชนานุภาเวนะอัจจุตระสัตตมังคลานุภาเวนะ ชัมพันนะลังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปรามิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะสีสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะทัสสะปรานุภานุภาเวนะ เชยธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตะธัมมานุภาเวนะ อัจจังขิกมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาธิปัญญานุภาเวนะ ชัสสะปิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะภละญาณานุภาเวนะ สัมพัญญุต ญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัมภัตตลิจา นุภาเวนะ รัตนัตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัมภโลคะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมะนะสุปายาสาวินาสันตุสัมภะอันตรายาปิวินาสันตุสัมภะสังกัมปาตุยหังสัมมิชันตุทีคายุโตตุยหังโหนตุสวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหนตุสัมภทาอากาสปัตตวะนะภูงคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสถาตุมเหอนุรักขันตุภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสัทธาโสนทีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตา สัมภธรรมานุภาเวนะสัทธาโสนทีภวันตุเตสัมภ ภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตา สัมภสังฆานุภาเวนะสัทธาโสนทีภวันตุเตนะขัตตายะขปูตานังปะปะขาหานิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันวาเตสังปัทเวนอคตายะขปูนังปะปะขาหานิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันวาเตสังปัทเวนะขตายะขปูตานังปะปะขาหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันวาเตสังปัทเว บทที่สิบหกภันเทกรัตตคาถาอติตังนะวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมปะหินังอาปตตัจจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนะจะโยธัมมังตถาตัสสะวิปัสสิอสังหิลังอสังกุมปังตังวิธานมนุลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่งในขอนแก่นในธรรมธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาชีวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆเลนเตนะมหาเสเนนะมัญจุนาก็เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวพันเทกะรัตโตติสันโตอาจิขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มี ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบเจ็ด อภิณหปัจเจกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาภเยหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมะสโกหิกัมมะทายาตากัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสามิ กาลยานังวาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัปหิหิอภินหังปัญจหิเวขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด